สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดูสูตรหวยล่างนะครับ ชุดเต็มของอาจารย์นครเพ็ญนะครับกับฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มาเบิ่งว่าอาจารย์นครเพ็ญผิดพลาดตรงใดนะครับก็ขอกราบขอโทษ FC นะครับ ก็คือก็เฮ็ดไปตามสูตรนะครับ ก็คือสูตรหวยของวัน 30 นะครับ มันออก 8 9 นะครับ หลัก 10 มี 8 อยู่นะครับ แต่ว่าห่างหลักหน่วยบ่มี9นะครับ แต่ว่ามันเข้าบนนะครับ เข้าบนนะครับก็มาเบิ่งงวดวันที่ 17 นะครับ มันสิเป็นในสูตรใดนะครับ แบบใดนะครับ ก็คือมาดูนะครับ นี่ก็คือของวันที่ 17 นะครับ ของวันที่ 17 นะครับ เดี๋ยวเอาเบิ่งสูตรก่อนว่ามันผิดพลาดตรงใดนะครับ มาเบิ่งหลักเฮ็ดไว้แล้วนะครับอันนี้หลัก 10ล่างชุดแรกนะครับ ตัวแรกงวดที่ผ่านมากะเข้า8นะครับนี่ครับก็เข้า8นะครับงวดนี้ก็ได้ตัวเก่านะครับ ได้ 480 นะครับ เป็นสูตรที่1นะครับอย่าลืมว่าสูตรที่1นี่อาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดมาหน่อยๆนึงนะครับ นี่ครับ ตามที่จริงสูตรที่1นี่เป็นสูตรที่เขาง่าวที่สุดนะครับ สูตรหลัก 10กับหลักหน่วยนี่อาจารย์นครเพ็ญจะเฮ็ดพร้อมกันนะครับ นี่ครับ สูตรง่าวนะครับ ยาวมากนะครับ เป็นสีสุดหนากระดาษแล้วครับ ที่ผ่านไปกับว่าแม่นหน่อยๆนะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เลข8นะครับ นี่ครับ เข้าที่เลข8นะครับ เข้าที่เลข8นะครับ ว่ามันซ้ำกันนะครับ อาจารย์นครเพ็ญก็เลยอยาก อาจารย์นครเพ็ญนี่เลขดังกับเลขที่ซ้ำกันนี่บ่อยากใครเอาปานใดนะครับ แต่ว่างวดที่จะถึงนี่นะครับ เห็นไหมครับ มาชนที่เลขดังอีกแล้วนะครับนี่ ได้9นี่ กับ4นี่ครับ บัตรลงท้ายมันจะไปติดตัวใดถ้าเบิ่งนี่ครับ นี่ครับมาชนเลขดังอีกแล้ว9นี่ครับเลข9เนี่ยมาชนเลขดังอีกแล้วนะครับ นี่ครับสังเกตเบิ่ง มาชนเลขดังอีกแล้วนะครับ เป็นสูตรที่ 1นะครับ สูตรที่1นี่ครับเง่านะครับ บานี้สูตรที่2สูตรที่2สูตรที่2กะ งวดที่ผ่านมาก็ อันนี้ไปที่หลักหน่วยนะครับก็ให้โอกาสงวดหนึ่งนะครับก็ได้4680นะครับ สูตรที่3กับสูตรที่4เนี่ยครับ อ๋อสูตรที่1สูตรที่1มันบ่ยาวนะครับสูตรที่1นี่480สูตรที่1นี่เป็นสูตรนี่นะครับ สูตรที่1ประมาณ20กว่างวดนะครับ สูตรที่ให้เบิ่งคือสูตร3สูตร4นี่ครับมันชนกันนี่ครับได้9กับ4นี่ครับ ที่ว่าเง่าๆนะครับ9กับ4นะครับ เป็นสูตรที่3ที่4นะครับ สูตรที่5งวดที่ผ่านมาก็เข้า8นะครับ เข้า8ได้3 4 9 1นะครับมีเป็นสูตรที่5สูตร10หน่วยนะครับ ก็คือได้มาเป็น5สูตรชนนะครับก็ได้8 9 4นะครับ แล้วก็มาเด่นไว้ที่4กับ9นะครับ มาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยบ่เอาหลายสูตรนะครับ หลักหน่วยก็คือเอาสูตร 803นี่ครับ308นี่ครับสองสูตรชนนะครับ ให้803นะครับ หามาจากไส5นี่ก็คือ5นี่ก็คือเป็น เด่นมานะครับ เป็นเด่นมานะครับนี่ครับเป็นเด่นมามันชนกันนะครับ งวดที่แล้วก็ชนที่เลข9นะครับ ชนที่เลข9งวดนี้ก็ชนกันที่เลข5นะครับ แต่ไม่มีในสูตรนะครับก็เลยมาจับไว้5กับ5นะครับ เป็น มันจะมาหลักหน่วยนะครับดีนะครับก็เลยจับเด่นมาไว้นะครับเป็นตัวหนึ่ง นะครับ บาในงวด หลักหน่วยกับหลักสิบนี่ครับ หลักหน่วยกับหลักสิบนี่มันจะพร้อมกันกับชุดนี้นะครับ หลักหน่วย กับหลักสิบ ที่วันยาวๆนี่ครับ นี่ครับมันจะมาพร้อมกันนะครับมันจะเป็นสูตรพร้อมกันครับสีเบิร์ดหนากระดาษแล้วครับ นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเลข9นะครับในหลักมันไปติดเลขดังเห็นไหม มันไปติดเลขดังนะครับอาจารย์นครเพ็ญก็เลยบ่เอานี่ นิสัยนะครับ งวดนี้ได้8ได้0ได้3นะครับ ชุด3ชุดนี้มันจะพร้อมกันนะครับ3ชุดนี้จะเฮ็ดมาพร้อมกันนะครับหลายปีนะครับ นี่ครับ3ชุดนี้มันจะเบิดหนากระดาษเบิดแล้วเนี่ยมาพร้อมกันนะครับ มันจะเข้าตลอดนะครับ ตามที่จริงครับว่าเอาสูตรอื่นเอา3สูตรนี้มาเฮ็ดเลยก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ10กับหน่วยนะครับ แล้วก็ งวดนี้ก็10หน่วยล่างนะครับเนี่ย นี่ครับเลข มันจะออกตลอดนะครับเง่าเหยียดเลยครับนะ จะออกตลอดนะครับ งวดนี้ก็มี4มี0นะครับงวดทางนี้ก็มี0มี3มี9นะครับ แล้วเบิ่งมันสิมาตัวใดนะครับ กับมาครบล่างนี่เห็นไหมจะเฮ็ดมาพร้อมๆกันนะครับมาครบล่างอย่าลืมว่างวดนี้บ่มีเก่านะครับต้องหาเด่นให้ได้นะครับ จะมี0กับ4กับ5นะครับ กับมาพร้อมๆกันนะครับนี่ครับ สีเบิดหนากระดาษอีกแล้ว นะครับ เอาบัดนี้ก็เลยสิมาให้เบิง จับลงมานะครับก็เลยมาได้ ตัวนี้นะครับ นี่ก็มาได้เป็น 83 80 88 85 93 90 98 95 43 40 48 45 นะครับ เอามักชุดใดจัดชุดนั่นนะครับ แต่ว่าแต้มนี่ของอาจารย์นครเพ็ญนี่ได้แต้มมานะครับ แต้มนี่ก็คือได้ 8 กับ 9 นะครับ ถ้าแต้ม 9 ก็คือชุดนี้นะครับ ถ้าแต้ม 8 ก็คือชุดนี้นะครับ ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าแต้ม 9 ก็คือตัวนี้นะครับ 45 นะครับ ถ้าเด่นมาก็คือมี 40 แผงเสียครับ เอาท้ายนี่กะอาจารย์นครเพ็ญกะเอาให้ FC เบิ่งนะครับ อันนี้คือชุดล่างนะครับ เดี๋ยวจะหามาครบล่างตัดให้อีกแล้วกะสิเบิ่งอีกหลายอย่างนะครับ จังสิตัด เดี๋ยวนี้เอาชุดเต็มไปก่อนนะครับ ที่แน่ๆก็คืออาจารย์นครเพ็ญก็คือเขาแต้มเขาเด่นก็คือปากกาแดงนะครับ เอาเปลี่ยนเลย FC ท้ายนี่ก็ได้เบิ่งแล้วแม่นบ่ ชุดเต็มล่างนะครับ ของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับ โชคๆ มันๆ กันนะครับ อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ